สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมวันนี้ครับพ่อครับนัดคือเก่านะครับผม พาเขาคั่วคือเก่าแล้วครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับผม ยุ่งกันหลายนะครับเดือน <laughs> มื้อนี้พามาเฮ็ด เมนูต้มไก่บ้านนะครับผม ต้มแบบบ้านๆเลยครับแต่ว่า เสียดายบ่มีใบบักขามอ่อนนะครับผม แต่ว่าผมนี่ใส่เป็นบักเอ่อบักขามเปียกแทนนะครับผม แบบแซ่บๆเลยครับผมเนาะมาเบิ่งวัตถุดิบร่วมกันครับผม นี่ครับผมเป็นวัตถุดิบที่เตรียมไว้นะครับ นี่เป็นไก่นะครับนี่ซื้อมาจากตลาดกันว่าไก่บ้าน จักบ้านมาบ้านนะครับนี่ <laughs> มีขาพร้อม นี่เป็น ใบกะเพรานะครับใบใส่สุดท้ายนะครับหอมนะครับนี่ นี่นะครับอันดับแรกก็ใส่ก่อนครับนี่ นี่มีตะไคร้นะครับนี่ ตะไคร้ก็มีนี่นี่ครับข่าอ่อนเลยครับนี่ หัวข่าอ่อนนะครับใส่ลงไปต้มแบบบ้านๆเฮาเนี่ยครับผม ก็จะมี มะขามเปียกแท่นนะครับ มะขามเปียกแท่นใบมะขามอ่อนปกติก็ใส่แบบใบมะขามอ่อนนะครับผม บ่มีใบมะขามอ่อนใส่มะขามเปียกแทนนะครับผม นี่ก็เป็น ซุปก้อนครับผม ใส่ซุปก้อนเพิ่มความนัวหน่อยครับผม สิมีแบบ บักเลียนนะครับบักแคเลียน บักแคเลียนหรือบักแคเทศนะ ครับผม อันนี้พริกนี่บ่ได้มาตำนะครับนี่ เป็นลูกโดดครับผม ใส่เป็นลูกโดดเฉพาะคนผู้ใดมักเผ็ดนะครับผม เราใส่เป็นลูกโดดกันแล้วกันครับผมตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็น ผง นี่แหละครับผงปรุงรสนี่แหละครับผม รสดีเฮ้านี่แหละครับผมเนี่ย เป็นผงนัวครับผมนะครับต่อไปนะครับผม นี่ครับขาดไปเลยคือเกลือนะครับผม เกลือครับผมแล้วก็ที่ น้ำปลาครับผม นี่ แบบง่ายๆเลยครับผม มีแค่นี้ครับผมวัตถุดิบ ต้มแบบง่ายๆครับแล้วก็ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยครับผม นี่ครับผมตั้งน้ำแล้วเอาหม้อขึ้นข้างไฟนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมนี่ อันดับแรกนี่ นี่เลยครับกะสิมีข่าตะไคร้ แล้วก็มะขามเปียกซุปก้อนนะครับผม แล้วก็ มะเขือเลียนมะเขือเทศนี่นะครับผม ใส่ลงไปก่อนครับ ใส่ลงไปก่อนครับอันดับแรก เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ค่อยไอ้มาใส่ไก่นะครับผม นี่ครับผมน้ำเดือดแล้วนะครับผม โอ้โหสีเบิ่งโอ้ย เริ่มออกสีแล้วครับผม ต่อไปก็ใส่นี่ครับ ไก่ที่เราเตรียมไว้นี่ครับผมใส่ลงไปเลยครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผม ต้มมันเปื่อยๆเลยครับผม เนี่ย ตั้งน้ำสิไหลบ่ เดี๋ยว รอน้ำเดือดอีกครับ มาปรุงอีกที่หนึ่งครับผมรอน้ำเดือดกันนะครับผม เราปิด ไปครับผม นี่ครับผมน้ำเดือดแล้วครับผม เฮ้ย นี่ครับตรงบาไก่น่ะสิเปื่อยแล้วครับผมนี่ <coughs> ใส่เครื่องปรุงเลยครับผมนี่ นะครับเรียกใส่เกลือก่อนครับนี่ ใส่เกลือนิดนึงนะครับผม พอครับผม ต่อไปก็ใส่นี่ครับผม รสดีครับผม นี่ใส่แบบไหนครับผม นี่นะครับ นี่ครับต่อไปกับผงนัวนะครับผมใส่ลงไปครับผม บ่ได้วัดปริมาณนะครับนี่ สูตรของผมเองนะครับผม นี่ต่อไปครับน้ำปลาแล้วครับผมนี่ ใส่ลงไปครับผม นี่พอครับผม บ่ได้บ่ได้ตวงปริมาณนะครับผมนี่ คือ สูตรของผมนะครับผม นี่ครับผมต่อไปใส่ลูกโดดลงไปครับผม นี่ คนจังไงครับผม ให้เครื่องมันเข้ากันครับผม นี่แล้วก็ ลองชิมเบิ่งจักหน่อยครับผม อืม พอแล้วครับผมส่ำนี้พอแล้วเดี๋ยว ให้น้ำมันเดือด ให้น้ำมันเดือดนิดนึงแล้วก็ใส่นี่นะครับใบกะเพราเพิ่มความหอมจักหน่อยครับผม นี่ รอแป๊บนึงครับผม ปิดฝาไปก่อนครับผม นี่ครับผมน้ำเริ่มเริ่มเดือดแล้วครับผม นี่ครับผม ใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอมจักหน่อยครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับผม มันจะหอมนะครับนี่ อืม ลูกโดดหลายครับผมนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวซีมมึงอีกรอบหนึ่งครับผม อืม พอเลยครับลงโตเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ นี่เลยครับผมพร้อมเสิร์ฟครับผม โอ้ยหอมมากครับผม นี่ นี่ครับผม เนื้อไก่เนียนๆเลยครับผม นี่ เอาน้ำจักหน่อยครับผมน้ำสด นี่ครับผม โอ้ยหอมแซ่บๆครับผม สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะน้ำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดี